ประกาศประกาศเสียงนี้จากรัฐบาลขอให้ประชาชนทุกคนร่วมกันอพยพลงไปสู่ใต้ดินตอนนี้เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ดาวตกยักษ์ได้อีกต่อไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดี
เออแย่แล้วนี่มันสถานการณ์เลวร้ายสุดๆเลยนะเนี่ย
ประกาศขอย้ำสถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายสุดๆขอให้ทุกคนอพยพลงสู่ใต้ดินอพยพลงสู่ใต้ดินอพยพลงสู่ใต้ดิน
แย่แล้วล่ะเพื่อนแล้วฉันจะไปขุดดินได้ไหมเนี่ยบ้านฉันเป็นยางมะตอยหมดแล้วด้วย
บ้านนายน่ะยางมะตอยบ้านฉันน่ะคอนกรีต
เร็วเพื่อนรีบขนไปเร็วมีอะไรเราต้องรีบขนนั่นนะสิเพื่อนว่าแต่เราจะเอากระดาษพวกนี้ไปทำไมอ่ะเอาไปเถอะนะ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาถึงไวขนาดนี้ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยผมทีผมหาแชมพูสระผมไม่เจอนะเออเลวร้าย
งานนี้ตายชัวร์แน่
นั่นน่ะสิจุดจบมันใกล้เข้ามาแล้วแหละหนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอกประกาศประกาศขอให้ประชาชนรีบอพยพลงสู่ใต้ดินตอนนี้ดาวตกยักษ์ใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้วขอให้ประชาชนอพยพลงสู่ใต้ดินอพยพลงสู่ใต้ดินเมืองของเรามีจุดสิ้นสุดของเมืองที่มีเมืองใต้ดินอยู่เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ประชาชนอพยพลงสู่ใต้ดิน
เฮ้ยพวกเราเร็วเข้าตรงด้านหน้านั่นน่ะมันมีมันมีหลุมหลบภัยอยู่น่ะรีบไปเร็วเฮ้ฉันมาก่อนนะว่าแต่ใครเอารถมาขวางไว้เนี่ย
เจ้านายเมื่อกี้มันเสียงประกาศจากรัฐบาลนี่นะใช่แล้วล่ะเหมียวดูเหมือนว่าดาวตกมันใกล้เข้ามาแล้วอะเอาไงดีอะเออเหมียวได้ยินอยู่นะว่ารัฐบาลเขาประกาศว่ามีเมืองใต้ดินให้เราหลบภัยอะที่ที่อะไรนะที่จุดสิ้นสุดของเมืองนะไปกันเถอะเออคุณลุงไปด้วยกันไหม ปล่อยฉันไว้ที่นี่แหละแม่หนูเอ้ยโอ้โหย แย่แล้วอะเหมียวตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีจลาจลอยู่ข้างหน้าด้วยอะแล้วเราจะไปยังไงอะเออไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเวลาที่เขาอพยพกันเขาก็ต้องเตรียมเสบียงนะเหมียวว่าอันดับแรกนะเราหาเสบียงก่อนดีกว่านะ เสบียงเหรอเหมียวจะไปหาที่ไหนแล้วเนี่ยดูดิทุกคนก็วิ่งแตกตื่นกันไปหมดเลยด้วยนะ
เออเจ้านายแวะร้านนี้ก่อนละกันมันมีอะไรที่เราน่าจะเอาไปได้อยู่นะ
แม่หนูอยากได้อะไรเนี่ยเอาไปให้หมดเลยนะฉันเนี่ยจะอยู่ที่นี่ เข้าไปได้เลย
โอ้มีเพียบเลยแต่ไม่มีของกินอาเดะนี่มันนี่มันวิดีโอนี่นาเอ๋มีเครื่องเล่นด้วยแล้วก็มีอะไรอีกมากมายเลยเออเอาไปทำไมเนี่ย
เหมียวบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นประวัติศาสตร์ของโลกก็ได้นะถ้าเกิดว่าเรารอดเนี่ยของเหล่านี้มันจะกลายเป็นของที่ยังคงเหลืออยู่นะเหมียว
เอองั้นรีบไปกันเถอะเออเออฟ้าแดงน่ากลัวสุด
ๆแย่แล้วอะเหมียวข้างหน้านั้นดูเหมือนว่าเราจะขับรถต่อไปไม่ได้อะ
เอาไงอะ
ฉันว่าเราต้องอ้อมไปนะเอาล่ะเราอ้อมไปดีกว่า
เอ๊ะเอ๊ะช่วยฉันด้วยฉันกลัวน่ะ
เออ ทุกคนก็กลัวกันหมดเลยนะเรารีบไปกันเถอะทุกคน
เออนี่ใครน่ะ
ฉันหิวเหลือเกินน่ะ เธอพอจะมีอะไรให้ฉันกินไหมอ่ะ
เออไม่มีเลยอ่ะ อืมถ้าเธออยากจะกินนัตโตะกับฉันก็บอกมาได้นะฉันจะแบ่งให้
คุณลุงน่าสงสารอ่ะเอาเครื่องเล่นซีดีกับวิดีโอไว้ดูไหม
อืมเวลานี้เนี่ยนะ จะให้มาดูวิดีโอ บ้าหรือเปล่า
เอองั้นไปดีกว่า แล้วทางข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรนะเหมียว รู้สึกว่าจะมีเลือดด้วยอะ
อ่ะนั่นมัน ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีจ้ะแม่หนูมีของอะไรมาแลกเปลี่ยนหรือเปล่า
เออเหมียวมีนะเหมียวมี วี ซี ดี มีมีอะไรเยอะแยะเลยอะอยากได้อะไรอะ <laughs> วันที่โลกจะแตกอย่างเงี้ยฉันอยากจะได้อะไรหรือ <laughs> อันนี้มันคนบ้านี่นะ
อ้าแย่แล้วแหละข้างหน้ามันคือคนบ้านะไม่เชื่อลองดูที่หน้ามันสิ
อยากเข้ามาใกล้นะเหมียวกลัวนะเหมียวหนีก่อนงานนี้ตายแล้วมันไล่มาแล้วเหมียว
หนีเร็ว
นี่มันวันอะไรเนี่ยก็วันที่โลกจะแตกไงเหมียวซังถามมาได้นะ
โลกจะแตกแล้วครับ
เอ้ยมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะเข้ามาก่อนแล้วกันว่าแต่ทางที่อยู่ใต้ดินมันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย
เออนั่นนะสิประตูนี้หรือเปล่าเนี่ยเปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็ว
เหมียวไม่ใช่อ่ะนี่มันชักโครก
เออแล้วยังไงล่ะอาเด๋เขาทำอะไรกันน่ะ
ลูกรัก สิ่งสุดท้ายที่พ่ออยากจะให้ลูกไว้ นั่นก็คือพ่ออยากให้ลูกรู้ไว้นะว่าพ่อรักลูก
ผมก็รักพ่อฮะ
พ่อฮะเราหนีไปด้วยกันได้นะฮะ ลูกรัก ที่แห่งนั้นเนี่ยมันอยู่ได้แค่สองคนนั่นก็คือลูกกับน้องสาวคนนี้น่ะยังไงก็ดูแลกันด้วยนะ
เจ้านายแล้วที่สำหรับแมวล่ะ
เหมียวฉันฉันเองก็ไม่รู้อะตอนนี้น่ะแต่ว่าน้ำหนักฉันเนี่ยเพิ่งจะลดไปประมาณห้าโลนะมันน่าจะแทนที่กันได้นะเหมียวซัง
เออจริงเหรอเออรีบเลยรีบเลย นี่นายจะทำอะไรฉันน่ะเออก็รีบขนนายลงไปไงอยากตายหรือยังไงเล่าแล้วเข้าถ้านายขัดขืนเนี่ยเวลาช่วยพ่อของนายจะไม่มีนะ
อย่างนั้นเหรอเอาเร็วเข้าสิรีบไปช่วยพ่อของฉัน
เออเจ้านายรีบวิ่งไปเร็ว
เหมียวแย่แล้วล่ะน้ำยาวิ่งเร็วหมดแล้วอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่ายังไงก็ลองขึ้นไปดูสีของฟ้าก่อนแล้วกันนะ
เจ้านายเร็วเร็วเร็ว
เหมียวรู้สึกว่าจะไม่ทันแล้วแหละมันมีสัญญาณเตือนอุ้ยตายแน่ตายแน่
อ้าวพ่อฉันล่ะ
เออเออเออตอนนี้ไม่รอแล้วแหละ กอดกันไว้หลับตาเร็ว นี่มันคือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะพ่อฮะผมคิดถึงพ่อไม่เป็นไรนะอย่างน้อยตอนนี้เราก็รอดกันสองคนน่ะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเออเหมียวใช่ไหมเหมียวยังอยู่ดีหรือเปล่านะ ดูสิเหมียว รอบๆนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเหลือแล้วอะ ขอบคุณนะฮะที่ช่วยผมเอาไว้นะ พ่อคงอยากให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อไป ผมจะเป็นคนดี ผมจะเป็นคนดีฮะ เอออย่าเพิ่งร้องไห้เสียใจไปสิบางทีมันอาจจะมีอะไรรอดบ้างก็ได้นะเดี๋ยวเหมียวจะลองไปสำรวจกับเจ้านายเอาละเหมียวเรามาสำรวจกันดีกว่าให้ตายเถอะอุกกาบาตดาวตกยักษ์ถล่มทั้งทีทีวีเครื่องนี้นี่ทนทานจริงเลยอยากจะรู้จริงๆนะว่ายี่ห้ออะไรเนี่ย
เออนั่นนะสิ
เออเออเออแต่ดูแล้วหวังเหวงชะมัดเลยอะเหมียวดูดิตรงนี้มีอะไรบางอย่างอะเราเข้าไปดูกันดีกว่านะ
เอ๊ะนั่นมันนั่นมันรถโรงเรียนนี่นาโอ้โหรถโรงเรียนรุ่นนี้เนี่ยทนทานสุดๆเลยนะเนี่ยดูสิขนาดอุกกาบาตลงแล้วเนี่ยยังมีซากรถเหลืออยู่ด้วยทนกว่าตึกสิบชั้นอีกนะเนี่ย
รู้สึกว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลือรอดอยู่เลยอะเหมียว
เอออย่าบอกนะว่ามีเรารอดแค่นั้นน่ะ
น่าจะใช่นะเหมียวเอาเป็นว่าไปดูตรงนั้นดีกว่า
เออเจ้านายเหมียวว่าเรากลับดีกว่าอย่าไปเลย
เหมียวไปดูก่อนละกันเผื่อมีอะไรน่ะ
เออมันดูวังเวงชอบกลน่ะเอออย่าไปเลยกลับเถอะเหมียวกลัวน่ะ
เหมียวไม่ต้องกลัวหรอกดูก่อนว่ามีใครหรือเปล่ามีใครอยู่ตรงนี้ไหมคะ
อ้า ไม่นะ เออนี่เรายังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วล่ะจ้าขอต้อนรับเข้าสู่ดินแดนสวงสวรรค์ดินแดนแห่งความสุขและรางวัลของเธอที่พาเด็กผู้ชายคนนั้นมาให้ฉันไง
เออเด็กผู้ชายอะไรเออเหมียวมาคนเดียวกับเจ้านายเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องส่งเธอไป ไปที่แห่งใหม่แล้วแหละลงไปซะ
อ่ะนี่มันอะไรเนี่ย อ่ะนี่มันอะไรทำไมมันไม่ใช่สวงสวรรค์
<laughs> ก็เพราะว่าเธอทำภารกิจไม่สำเร็จยังไงล่ะเด็กน้อย <laughs> เธอกับแมวตัวนี้ก็จะต้องอยู่ชดใช้กรรมเทเดเพราะเธอทำโลกพังพินาศทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเป็นสิ่งที่ฟื้นฟูโลกได้หมดสิ้น เพราะฝีมือของพวกเธอ
เจ้านายเหมียวกลัวนะ นี่มันไม่ใช่แล้ว
ทำไมจะไม่ใช่ล่ะที่นี่ก็คือนรกไงล่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่สามารถนำเด็กผู้ชายคนนั้นมาที่นี่ได้นะฉันจะฆ่าเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกตายซ้ำตายซาก <laughs>
แต่เหมียวทำความดีมาตลอดนะเธอชั้นไหนถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ
<laughs> เธอควรจะภูมิใจนะที่เธอทำความดีมาทั้งชีวิตนะเพราะถ้าเธอไม่มีความดีเนี่ยนะ ฉันเนี่ยจะฆ่าเธอไปตั้งแต่แรกเห็นแล้วละเจ้าแมวน้อย <laughs>
เอออย่าบอกนะว่าเราต้องติดในนี้ตลอดกาล ก็ใช่นะเซ
ก๊อกก๊อกก๊อกใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะ แล้วเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องเนยด้วยนะคะ ภาพนี้น่ารักสุดๆเลย มีภาพของน้องเนยนะคะ แล้วก็มีโกโก้สัตว์เลี้ยงของน้องเนยด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอเอเอดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้